ครับ สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ วันนี้เอาตัว Daiwa เป็นตัว GS เก้าร้อย นะครับอ่า GS เก้าร้อย มาให้นานาเลือกชมกันนะครับ อ่า ก็ GS เก้าร้อย เนี่ย เป็นรอกขนาด บี จี ประมาณสัก บี จี สิบสาม นะครับ อ่าตัว แกนของเขาก็จะเป็นแกน สอง ชั้นนะครับ เป็นแกนใหญ่ สอง ชั้นเนี่ย รหัส รหัส GS กับรหัส เอส ที อย่าหลงประเด็นนะครับ อย่าหลงกันนะครับ GS กับ เอส ที ไม่เหมือนกันนะครับ เอส ที ก็จะเป็นตัวธรรมดาแกนชั้นเดียว แล้วก็มีนะนะถามมาว่า ไอ้รอกทำไมทำไมแกนไม่มีลาย อย่าหลงประเด็นครับ เอส ที จะเป็นสีดำ GS จะมีลายที่แขน จี เอส มีลายที่แขนอย่างนี้นะครับ อ่ะมาดูหมุนกันบ้าง การทำงาน นุ่มลื่นเงียบ smooth ดี เพราะตัวนี้ผมทำการ เปลี่ยน ball bearing สแตนเลสที่คอหนึ่งลูกให้ไปแล้วนะครับ เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ เป็นสแตนเลสเลยล่ะ ball bearing knob หมุนลื่นๆเลยครับ เปลี่ยนกันเรียบร้อยไปแล้วชึบนี่แขนพับ เก็บ ล็อกพับ เก็บล็อกอ่า หมุนลื่นๆ ตัว GS มันจะมีเสียงนะครับเนี่ยตัวนี้มีเสียงไม่สามารถเอาเสียงกันกลับออกได้นะรุ่นนี้ เสียงกันกลับก็ไม่ได้ดังมากมายนะครับ ก็ดัง ไม่ได้รบกวนคนข้างๆดังแนวออกวินเทจวินเทจ นะครับ ตัว spool สวยงามอยู่ครับ spool ริ้วรอยไม่มีน้ำคราบน้ำกัดนะครับ spool เขา เป็นลวดลายนะครับ เป็นเป็นเพจสแตนเลสนะครับ จะเห็นได้ว่ามีหมุด จับที่เพจไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เป็นเพจนะครับ เป็นเพจ มีลวดลาย สวยงาม นะครับกิ๊กเสียง มาดูเบรกกันนะครับเบรก เบรก smooth ดีครับลื่นๆเบรก เบรก smooth มาก หนึบ ผมเน้นเรื่องเบรกนะ เบรกหนึบเลย หนักแน่นดีครับเบรก อืมใช้งานได้ ผิดคิวปลาใหญ่สบายๆครับตัวนี้โอ้เบรกเบรกละเอียดลึกดีด้วยครับนี่ ตัว roller roller หมุนทำงานนะครับนี่ roller เห็นไหมครับ roller หมุนทำงานอยู่นะนี่ ชัดเจนนะครับ roller ยังหมุน ใช้ได้แขนปกติตัวกันกลับ ดีดเด้งแข็งแรงดีครับ สีของเพจก็จะมี fade fade บ้างนะครับเป็น fade สีขาวนะครับไม่ใช่โครเมียมนะครับ สีก็ fade ไปนิดนึง ครับนอกนั้นใช้งานได้ปกตินะครับฟังเสียงการหมุนอีกทีครับ ผมเงียบให้ฟังเสียงนะครับเวลาหมุน ไม่ได้ยินเสียงเฟืองไม่ได้ยินเสียงของบอลแบริ่งชัดเจนนะครับเงียบกริบ โอเคครับตามนี้ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ รอกสวยๆวินเทจวินเทจครับ